สวัสดีด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับอาร์นะครับ ช่อง ART SOONTEEN นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับสำหรับ Unifi ยู ดี เอ็ม เอส อี นะครับ ที่เคยได้บอกไปว่ามันเกิดอาการ Packet Loss เยอะมากนะครับ Packet Loss แบบ อ่ะมันก็มีของมันมีโดยที่หลังๆรู้สึกว่าหลังจากที่ส่งไปเคลมตัวตัวที่ได้กลับมาก็คือเกิด Packet Loss แต่ว่า ไม่หลุดไม่ได้หลุดจริง แต่ว่าเหมือนกับเป็นการเช็คแบบ เช็คมั่วหรือเช็คแบบเช็ค อะไรของเขาอะที่เขาก็ด่ากันอยู่เต็มฟอรัมเนาะ ก็วันนี้ก็เลยแบบเมื่อสองวันวันสองวันที่แล้ว สองสามวันที่แล้วก็ได้มีการอัปเกรดนะครับเป็น Unifi นะฮะเป็นทั้ง unifi os แล้วก็เป็น Network Application นะครับ ซึ่ง เราก็ได้ลงไว้แล้วนะครับ ดูผลนะฮะนี่ก็จะเป็นนะครับ unifi os นะครับ สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ สามจุดสิบ สามจุดหนึ่งจุดสิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ก็มีการเช็คที่ยืดหยุ่นขึ้นนะครับสำหรับ Internet Check นะครับ แล้วก็ Improve Stable นะครับ เนาะเป็น เนี่ย install upgrade application อะไรของเขาไปก็คือ แต่ที่เราจะดูเนี่ย เราก็ดูหลักๆก็คือนั่นแหละ ก็จะมี fix avatar นะครับ disable application start on boot คือแต่ละอย่าง fix มาก็แบบงงๆนะฮะ ก็จะมี magic site to site นะครับ แล้วก็ใช้ วี พี เอ็น ได้หลายอันนะครับ อ่ะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ที่อัปเดตขึ้นมาเนาะก็คือตัว controller นั่นแหละนะครับ เป็นเขาก็จะมีแบบ Hotspot นะครับ มีตัว Hotspot แล้วก็อันที่จะสนใจก็คือ Adjust the Threshold of Packet Loss นะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็คือทั้ง controller แล้วก็ตัวอุปกรณ์เอง device เองเนี่ย ก็ Optimize Packet Loss เพื่อที่จะให้มันหมดสาเหตุนี้ไปนะครับ แล้วก็จะมีการแบบทำ Guest Protocol อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวใหม่ๆ เหมือนเขาจะตัดแบบ ตัดออกเยอะเหลือเกิน ไม่รู้ว่าไอ้พวกอ่ำ hotspot เนี่ยมีปัญหาอะไร เพราะว่าเดี๋ยวก็ตัดโอโอเปอเรเตอร์เนาะแล้วก็ตัดการ payment ออกไป payment กันออกไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ fix ก็เนี่ยก็ เหมือนการ site to site เหมือน fix ทาง controller แล้วก็ไอตัวที่ออกเป็น iOS มาก็คือไป fix ทางอุปกรณ์ด้วยไปไปแก้ bug พวกนั้นด้วยนะครับ เท่าที่เห็นก็คือมี latency แบบว่า อาจจะได้ไม่เกินสิบเนาะอะไรอะไรของมันเนี่ย เออ นั่นแหละก็ ก็ดีแล้วแก้มาก็โอเคก็ถือว่า อ่ะ ก็โอเค แต่ก็จะต้องว่ากันในเรื่อง hotspot ต่อไปแต่ hotspot เราไม่ได้ใช้ operator หรือว่าเป็น payment อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะฮะสำหรับ hotspot อะถ้าใครจะใช้อ่ะ ถ้าใช้แค่ใส่ password แล้วก็login ก็คือแบบเป็น guest อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีปัญหาหรอกใช้ได้ตามสบายมัน เป็นแบบ ธรรมดาอะไรเงี้ยอ่าอันนี้ก็คือแบบเนี่ยให้ดูว่าเออมันเขียวตลอดแล้วจริง ๆ มันแบบ ไม่ได้แบบ เออมาโม้นะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอ่ะเปิดให้ดูว่าเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบห้า ที่อัปเดต iOS ไปแล้วก็เป็น Network Application เนี่ย ก็ไม่มีการเตือน Packet Loss อะไร Internet Packet Primary อะไรของแม่งเนี่ยนะเออขึ้นมาอีกเลยนะครับ ก็คือ อ่ะก็ถือว่าโล่งอกไปได้หนึ่งนะครับว่า อ่า เขาเรียกอะไร อาการเนี้ย มันจะหมดไปมันจะจะไม่เจอมันอีก แต่ก็ไม่รู้ว่าหมดโดยการที่เขาหลอกว่าไม่ให้มันแสดงเฉยๆหรือเปล่าหรือว่าจริง ๆ แล้วมันก็เป็นแบบนี้เพราะว่า ใช้มาที่มันเตือนๆเมื่อกี้ที่เห็นนะมันก็ไม่ได้หลุดนะมันก็ไม่มีอะไรหลุดนะมันก็ปกติจริงๆ เราก็เลยรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นความไม่ stable หรืออะไรอาจจะเป็นค่าของแต่ละประเทศหรือเปล่าเพราะว่าเมืองนอก อ่าต่างชาติก็ยังหลุดกันอยู่ก็ยังมี packet loss ที่โชว์กันขึ้นมาอยู่นะ อันนี้ก็ให้ดูกันไปเลยว่าใช้ตัว เวอร์ชันนี้จริง ๆ นะครับเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็เป็นอ่า เดี๋ยวจะไปดูให้ดู iOS เนาะอ่า iOS ก็จะเป็น สามจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะฮะเออเป็น Early Access นะครับ ก็คือใช้ก่อนนะครับ ปัญหาใครเจอปัญหาก็ชิปหายก่อนนะครับ <laughs> ก็อืมก็ต้องยอมรับอะเพราะว่าเราเจอปัญหาตัวนั้นจริง ๆ เนาะเราก็ไม่อยากจะแบบ เออปล่อยแบบปล่อยอะเออเราก็แบบรู้สึกว่าเราต้องต้องแก้อะเราก็ต้องพยายามว่า ถึงมันจะต้องรับความเสี่ยงอะมันก็ต้องเสี่ยง แต่ถ้าเกิดเสี่ยงมาแล้วมันโอเคมันก็ได้ แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ย ถ้าคุณไป Early Access อะแล้วมันมีปัญหาเนี่ย คุณจะต้อง restore อย่างเดียวเลยนะ คุณจะต้อง back กลับไปแล้วก็มานั่ง backup คือ format factory แล้วก็มานั่ง backup เลยนะ เออ คือลำบากอะ down ที down แบบ ต่ำๆก็ครึ่งชั่วโมงอะอะกว่าจะแบบกดจิ้มดึงปลั๊กแกะเงอะงะเงอะงะงะแต่ว่าอันนี้เหมือนแบบในนั้นมันก็มีแบบให้กดแบบ refresh factory เนาะแต่ไม่รู้ว่ามัน เออแต่มันก็ refresh factory ได้จริงๆแหละ แต่มันก็อ่ะมันก็ใช้เวลา อืมนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตอนนี้ก็กำลัง fight กับทางนู้นอยู่ก็คือเปิด ticket ไปแล้วว่า มัน อย่างที่เราบอก hotspot อะถ้าสมมติคุณใช้ปกติอะใช้ได้เลย แบบว่าทำแบบ hotspot Wi-Fi login อะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดเป็นแค่ password อะแค่ใส่ password เราตั้ง password แล้วก็ให้คนเข้าด้วย password อะ อันเนี้ยปกติแน่นอนนะครับที่เจอนะไม่มีปัญหาการทำ voucher คุณจะกด add voucher ในในหน้าเว็บได้นะครับเว็บ ที่เราล็อกอินเข้าไปแบบอย่างเงี้ยนะเออแต่เราจะไม่สามารถเห็นอีรหัส voucher ซึ่งฉันก็งงๆว่าเฮ้ยมันไปอยู่ไหนวะอะไรเงี้ย สุดท้ายต้องไปเปิดในมือถือ แล้วก็เข้าไปดูใน Hotspot Manager ในมือถือ แล้วก็กดตรง voucher มันจะมีตัวเนี้ยรหัสเนี่ยขึ้นขึ้นมาเป็นบัตรให้ต้องไปดูในนั้นนะครับ แล้วก็ ถ้าจะใช้ Facebook Login นะฮะ ที่เป็น เอ พี ไอ ของ Facebook นะ ไม่ใช่ Facebook เออมันคือเรียกว่าอะไรอ่ะ Facebook Portal อ่ะ เออที่แบบ เป็นเป็นที่มันมันต้องไปกับ เอ พี ไอ ทางนู้นไม่ใช่ Facebook Log Facebook Login ที่มันแยกมาอีกอันนึงอ่ะเออคือถ้าอันนั้นอ่ะ ก็ยังเป็นอยู่ที่ว่าล็อกอินได้แต่ Android ยังไม่สามารถล็อกอินได้กับ iOS ซึ่งอันเนี้ยเรากำลังไปตีกับเขาแล้ว เรารู้สึกว่าฉันยอมไม่ได้แล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องให้พนักงานในร้านฉันล็อกอินด้วย Facebook ให้ได้ทำไมกูถึงซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้ เดี๋ยวก็จะพยายามดูว่าทำไมใช้ไม่ได้ เพราะว่า มันไม่redirect เข้าไปอ่ะ แต่ถ้าเกิดเป็น Android อะไรเงี้ย กดปุ๊บก็ไปได้เลยอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยไม่ไป เออ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ จะจบไม่จบ อืม